สวัสดีบารมีคนจน เราไม่ทิ้งกันเพิ่มปุ่มสำหรับให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนะครับบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ข่าวสารในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับการเพิ่มแถบให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับซึ่งแถบในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้นะครับพี่น้องบารมีคนจนครับก็จะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยบารมีได้เข้าไปตรวจสอบดูแล้วก็เจอด้วยครับพี่น้องโอ้โหใครที่อยากจะเข้าไปเพิ่มเติมข้อมูลเนี่ยก็เข้าไปเพิ่มเติมได้เลยนะอ่ะเอาละครับถ้าไม่อยากจะพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กับช่องของบารมีไว้ด้วยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมารับชมกันกับข่าวนี้กันได้เลยครับ เราไม่ทิ้งกันเพิ่มปุ่มสำหรับให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเท่านั้น ก็เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีเว็บไซต์มุมข่าวได้รายงานว่าหลายคนสงสัยได้พบกับหน้าตาของแถบเราไม่ทิ้งกันได้เปลี่ยนหน้าเพจให้มีแถบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นสี่ ซึ่งที่เพิ่มมาล่าสุดก็คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลเงินสำหรับให้เข้าไปแก้ไขช่องทางการโอนเงินแต่แถบนี้จะแก้ไขก็ต่อเมื่อคุณนั้นผ่านแล้วและมี เอส เอ็ม เอส แจ้งให้เปลี่ยนช่องทาง และซึ่งล่าสุดวันนี้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันมาตรการที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิดด้วยการมอบเงินจำนวน ห้าพัน เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เมษายนไปจนถึงมิถุนายน หกสาม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าธนาคารที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ล่าสุดครับเว็บไซต์ได้มีการเพิ่มข้อมูลให้ประชาชนสำหรับให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่นำส่งข้อมูลเท่านั้นโดยประชาชนเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเลือกเมนูสำหรับให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่มีแถบสีเขียว ซึ่งจากเดิมจะมีอยู่สี่แถบแต่วันนี้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วก็ทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นครับสำหรับคนที่จะต้องการส่งข้อมูลเพื่อใช้ในการพิจารณาการจ่ายเงินต่อไปน่าจะมีการจ่ายเงินรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมขอให้โชคดีนะครับพี่น้องบารมีและวันนี้เองก็เตรียมตัวรอลุ้น เอส เอ็ม เอส กันครับใครผ่านไม่ผ่านรู้กันครับ สิบเอ็ด สิบสอง เมษายน หกสาม เริ่มโอนล็อตสอง วันที่ สิบสาม เมษายนครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์มุมข่าวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องบารมีคนจนคิดเห็นอย่างไรลองมาคอมเมนต์ทักทายกันดูนะครับ ก็ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรสงสัยลงมาถามกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะสอบถามและพูดคุยกับบารมีคนจนทักมากันได้ในเพจ Facebook บารมีคนจนนะครับดังคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็นเลยนะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนจากกันบารมีคนจนก็มีข่าวฝากนะครับถ้ายังไงก็ไปรับฟังข่าวฝากกันได้เลยครับ เกษตรกรเฮคลังเคาะแล้วลุ้นแจกเงินเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีเว็บไซต์สยามท็อปบิกได้มีการรายงานว่า เมื่อวันที่ สิบ เมษายน นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการกล่าวภายหลังการหารือร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสเกี่ยวกับมาตรการช่วยดูแลเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับข้อสรุปยังต้องหารือกันอีกครั้งเนื่องจากยังมีหลายตัวเลขที่ต้องคุยกันให้ได้ข้อยุติก่อน ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐซึ่งเป็นผู้จัดการธกส.ได้กล่าวว่าที่ประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปตัวเลขสำคัญที่จะดำเนินการทั้งวงเงินที่จะจ่ายให้เกษตรกรว่าจะจ่ายเท่าไหร่จ่ายอย่างไรจะจ่ายครั้งเดียวหรือว่าทยอยจ่ายโดยมีการหารือกันเพียงว่าเกษตรกรกลุ่มไหนบ้างที่จะเข้าข่ายในการได้รับเงินเยียวยาและจะใช้เกณฑ์อะไรในการประเมินโดยการจ่ายเงินในช่วงครั้งนี้เป็นการช่วยผลกระทบจากเศรษฐกิจ ซึ่งสำหรับมาตรการช่วยดูแลเกษตรกรยังมีเวลาในการพิจารณาอีกมากเพราะว่ามาตรการจะเริ่มดำเนินการได้ภายหลังจากพระราชกำหนดพรก.กู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทมีผลบังคับใช้และจะต้องตั้งคณะกรรมการมากลั่นกรองขึ้นมาพิจารณาโครงการนั้นต่างๆก่อนดังนั้นมาตรการช่วยดูแลเกษตรกรจะมีผลช้าหรือว่าเร็วจึงขึ้นอยู่กับการกู้เงินว่าจะผ่านเมื่อไหร่เพราะว่าวงเงินที่ใช้ในการดำเนินมาจากการกู้เงินทั้งหมด ระหว่างนี้กระทรวงการคลังและธกส.ต้องมาเตรียมข้อมูลว่าจะช่วยเกษตรกรอย่างไรบ้างเพราะว่ามีข้อมูลในหลายส่วนโดยจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมประชุมอาทิกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การยางแห่งประเทศไทยกยท.สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลและทุกส่วนงานที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาร่วมหารือในวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายนนี้เบื้องต้นประเมินว่าเกษตรกรที่เข้าข่าย แปดจุดห้า ล้านครอบครัวและหลักการที่จะจ่ายเงินจะจ่ายเป็นครัวเรือนนายอภิรมย์กล่าวต่ออีกว่าที่ประชุมสรุปแนวทางชัดเจนแล้วว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือเป็นรายครัวเรือนส่วนวงเงินที่จะจ่ายก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนหรือไม่จะต้องไปหารือในรายละเอียด รวมทั้งหลักการจะต้องไม่มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนกันโดยหากได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากอาชีพอิสระไปแล้วก็อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือในส่วนตรงนี้อีก กระทรวงการคลังต้องการช่วยเป็นครอบครัวเช่นถ้าสามีไปปลูกข้าวแฟนไปปลูกอ้อยก็จะได้เพียงหนึ่งสิทธิ์หลักการจะเป็นแบบนี้แต่รายละเอียดยังไม่ได้มีการสรุปหรือว่าถ้าลูกไปปลูกข้าวแต่มีทะเบียนบ้านคนละหลังก็จะได้รับสิทธิ์ด้วยต้องไปดูรายละเอียดของครอบครัวซึ่งจะต้องอิงจากข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักด้วยโดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการหาแนวทางอ้างอิงว่าจะวัดจากอะไรจะอิงตามที่เกษตรกรบอกหรืออิงตามข้อมูลของมหาดไทยทั้งหมดยังไม่ได้รับข้อสรุปแต่ที่ชัดเจนแล้วก็คือจะช่วยเหลือเกษตรกรทุกกลุ่ม แปดจุดห้า ล้านครัวเรือน ซึ่งเป็นการตัดยอดจากที่กระทรวงเกษตรกรมีการขึ้นทะเบียนทุกปีและการแจกเงินจะใช้หลักเกณฑ์เท่าเทียมและยุติธรรมนายอภิรมย์กล่าว และนายอภิรมย์ก็ยังได้มีการกล่าวต่อไปอีกว่าแนวทางการให้ความช่วยเหลือเป็นครอบครัวเพราะเกษตรกรในแต่ละกลุ่มผลผลิตทางเกษตรกรรัฐบาลจะมีมาตรการดูแลเฉพาะอยู่แล้วและถ้าช่วยเป็นรายคนก็จะซ้ำซ้อนกับมาตรการอื่นแต่การช่วยเป็นรายครอบครัวจะตอบโจทย์ผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่าเพราะว่าครัวเรือนจะกลับมาอยู่ที่บ้านทำให้ครอบครัวมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นการช่วยตรงนี้จะเป็นการช่วยระยะสั้น กลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับสองแต่ไม่ผ่านแม้แต่คนเดียว วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีเว็บไซต์มุมข่าวได้รายงานว่า เมื่อวันที่ เก้า เมษายน เพจไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า เปิดเกณฑ์คัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ไทยคู่ฟ้ากระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยกลุ่มที่ได้รับสิทธิทั้งหมดรวม แปด ล้านคน อาชีพอิสระผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ มีจำนวน ห้า ล้านคน อาชีพอิสระรับจ้างลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขายมีจำนวนประมาณ สาม ล้านคน ในกลุ่มนี้จะครอบคลุมอาชีพรับจ้างทั่วไปค้าขายกลุ่มมีนายจ้างขับรถรับจ้างขายลอตเตอรี่มัคคุเทศก์และอาชีพอิสระอื่นๆซึ่งจะได้รับเงินงวดแรกอยู่จำนวน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น คนจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้านสองแสนแปดหมื่น คน จากการคัดกรองเพื่อหาตัวให้เจอพบชื่อที่ไม่ตรงกันอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น คนและคนสละสิทธิ์อีกเป็นหลายแสนคนเลยจึงมีผู้ได้รับเงินงวดแรกราวๆ หนึ่งล้านสี่แสนคน กระทรวงการคลังกำหนดเป้าหมายโอนเงิน สาม วันรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง คน ใกล้เคียงกับจำนวนคนที่คัดกรอง หนึ่งล้านสี่แสนคน และ แปด เมษายน หกสาม รวม สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน เก้า เมษายน หกสาม รวม หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คน สิบ เมษายน รวม ห้าแสนสามหมื่นเก้าสิบแปด คน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมทุกท่านจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้ง แปด กลุ่มอาชีพปรากฏว่าอาชีพค้าขายออนไลน์มีคนลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับที่สองแต่ทว่าไม่มีผู้ผ่านเกณฑ์แม้แต่คนเดียวเพราะว่าไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง